แต่สำหรับกรณีที่กรรมกรอย่างเรา <laughs> ชนชั้นแรงงานคือเฮานะคะพี่น้อง <coughs> ต้องทำงานเด้อพี่น้องจั่งได้เงิน สวัสดีค่ะมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวคือเก่าเช่นเดิมนะคะมื้อนี้ก็มีคำถามยอดฮิตนะคะพี่น้องได้ผัวฝรั่งได้เฮ็ดงานอยู่ติเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องอ่าคนไทยที่อยู่เมืองไทยนะพี่น้องหลายคนเพิ่นก็ตอนนี้ก็สิแบบสิว่าจั่งใดล่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องอ่าสมัยก่อนคนที่ได้ผัวฝรั่งก็สิบ่ค่อยหลายปานใดนะคะพี่น้องเดี๋ยวนี้คนที่ได้ผัวฝรั่งหลายค่ะเต็มบ้านเต็มเมืองหมู่บ้านหนึ่งก็สิมีสองสามผู้พู้นล่ะค่ะพี่น้องเออฝรั่งดังโมเนาะค่ะพี่น้องก็สิโผล่หมอกกอกแม่แกกหมู่บ้านหนึ่งก็สิบ่ขี้ร้ายก็สองคนละไปหรือบ่ก็สามคนสี่คนหรือผู้เดียวก็มีนะพี่น้องน้อยที่สิบ่มีฝรั่งดังโมอยู่ในหมู่บ้านนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นยังมีคำถามนะคะพี่น้องคำถามยอดฮิตนะคะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิบ่เข้าใจนะคะพี่น้องหรือ บางคนที่เพิ่นนั่นมองเห็นแต่อีโก้เมียฝรั่งนะคะยามเพิ่นไปเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องไปเที่ยวเมืองไทยเนาะเพิ่นก็สิใส่แบรนด์เนมขนไปพู้นน่ะเห็นบ่เขาปรับกันอยู่สนามบินสี่หมื่นห้าหมื่นน่ะเห็นบ่น่ะเออเพิ่นก็สิเห็นแต่รูปลักษณ์จั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้องเออไปเที่ยวเมืองไทยก็หอบแบรนด์นงแบรนด์เนมใส่ทองเต็มแขนเต็มคอนะคะพี่น้องเออแล้วก็พายกระเป๋าใส่แว่นตาอั่นส่ำกระด้งเนาะค่ะพี่น้องนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยเห็นแต่รูปลักษณ์อีโก้แบบนั้นเนาะเป็นบัดนี้เพิ่นก็เลยคิดว่าเมียฝรั่งซุคนน่ะมาเมืองนอกก็สิมีแต่ผู้ร่ำๆรวยๆเนาะค่ะก็สิบ่มีผู้ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดอ่าลำบากนะคะพี่น้องแต่เออในทางกลับกันนะคะพี่น้องอันสิมาให้เมียฝรั่งอั่นนอนอันเขาเอิ้นอิหยังนอนเบิดมื้อหัวปูดหัวเปดูแลแต่ผัวดูแลแต่ลูกอยู่บ้านเอออยากได้หยังเดะบัดนี้พี่น้องเอออยากได้หยังแบมือขอผัวติแม่นบ่พี่น้องว่าเอออันนี้มันบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องอันนี้ในมุมมองของคนไทยที่เพิ่นอ่าบ่มีญาติหรือบ่เขาเอิ้นอิหยังบ่มีพี่น้องที่มีผัวฝรั่งหรือบ่ได้พูดคุยกันกับเมียฝรั่งนะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยอ่าคิดในมุมของเพิ่นก็บ่ผิดนะคะพี่น้องคือบ่บอกบ่เว้าก็บ่รู้จั่งว่านะคะพี่น้องบางคนเห็นไปก็อั่นเห็นเมียฝรั่งมาโอ๊ยมื้อนี้เมียฝรั่งเลี้ยงเด้อโอ๊ยมาเมียฝรั่งมาใหม่เลี้ยงเด้อโอ๊ยได้หยังกินได้หยังมาฝากบ่มันได้หยังมาต้อนบ่พู้นแหละเออมันเป็นจั่งซี้มันสิว่าว่าแบบสิไปว่าเพิ่นก็บ่แม่นนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีคนไทยมันเป็นแบบนั้นจั่งอั่นเราไปกรุงเทพกลับมาเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิว่า ว้ายมาแต่เที่ยวใหม่เลี้ยงแน่น่าจั่งซี้มันก็เป็นประมาณนี้ แต่ฝรั่งเขาบ่เข้าใจนะคะ เพิ่นก็สิบอกว่า เอ้า เป็นหยังคือได้ทำไมต้องได้เลี้ยงเขาเออเขามาทำอะไรให้เราไปพุ่นเด้พี่น้อง เขาคิดต่างจากคนไทยเฮาเด้ฝรั่งบ่คือกันเออบัดนี้ให้มองกลับย้อนมา คนที่มาอยู่เมืองนอกค่ะพี่น้อง คนที่เขาได้ผัวรวยกะอนุโมทนาสาธุนำนะคะ แต่สำหรับกรณีที่กรรมกรอย่างเรา <laughs> ชนชั้นแรงงานคือเฮานะคะพี่น้อง <coughs> ต้องทำงานเด้อพี่น้องจั่งได้เงิน อ่าอันแมวก็เฮ็ดงานสวนเด้เออยามออกกล้องก็คนละแบบยามไปบ้านก็คนละแบบ คือเฮาได้เงิน holiday จากที่ทำงานไปเที่ยวเมืองไทย คือเอาที่แน่ๆบ่บอกก็บ่ฮู้จั่งแมวว่านั่นล่ะ อืม คนมาอยู่เมืองนอกทำงานทั้งปีนะคะสิหยุดของลูกนี่สิหยุดกะช่วงปิดเทอมที่หยุดยาวสองเดือน จั่งสิได้ไปไทยได้ อืม หรือบางคนเขาก็ไปเที่ยวต่างประเทศบ่ได้ไปไทยจั่งซี้น่ะ อ่าสำหรับคนทำงานนะคะก็สิอ่ามีช่วง holiday คือกัน ปีหนึ่งก็สิได้หยุดเดือนหนึ่งสำหรับตัวแมวเองเด้เขาก็สิมีเงินขั้นต่ำกะพันห้าประมาณนี้เนาะขั้นต่ำบ่รู้ว่าของคนอื่นเท่าใดสูงสุดถึงห้าพันยูโรนะคะพี่น้องถ้าจังถ้างานดีนะกะกะสิประมาณพันห้าถึงห้าพันอยู่ในในเกณฑ์จั่งซี้นะคะพี่น้องเป็นขั้นบันไดลงมานะคะพี่น้องเขากะสิใช้เงินตัวนั้นนะคะ ไปเที่ยวที่เมืองไทย คือเขาเฮ็ดงานมาทั้งปีทั้งเดือนทั้งทั้งปีอ่ะ ถ้าเขาบ่หยุดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ารัฐบาลเขามีเงินที่หักจากภาษีเฮาล่ะ เขาไปสะสมไว้ แล้วเขาเขาก็สิดึงตัวนี้มาให้เฮาไปพักร้อนพักสมอง เพื่อไปชาร์จพลังมาเต็มที่แล้วก็มาลุยงานต่อ ถ้าเจ้าบ่หยุดนะคะพี่น้อง เจ้ายังฝืนทำงาน เขาก็สิยึดเงินตัวนี้คืนนะคะพี่น้อง ทุกคนมาอยู่เมืองนอกจำเป็นต้องหยุดเด้บัดนี้บ่แม่นว่าเออบ่หยุดดอกอยากเซฟเงินห้าพันนี่ไว้บ่อยากไปเที่ยวบ่ได้นะคะ ต้องไปบ่ไปกะ เก็บเงินใส่กระเป๋าไว้ แต่แฮ่งบ่ต้องบ่ต้องไปเฮ็ดงาน มันสิมีแค่นั้น แต่มีบ่ที่คนอยู่เมืองนอกที่บ่อยากไปเที่ยว เพราะว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งปีนะคะพี่น้องทำงาน จันทร์ถึงศุกร์เนาะ แล้วก็ดูแลลูกอีก ดูแลบ้านอีก เออ มันบ่ได้ไปไสเดะค่ะ ชีวิตหนึ่งก็อยู่กับนาฬิกา ตื่นขึ้นมาไปส่งลูกแล้วไปโรงเรียนไป อ่า เฮ็ดการเฮ็ดงานกลับมาเฮ็ดกับข้าวถึงเวลาขึ้นนอนตื่น แล้วก็ไปเฮ็ดงานกลับมากินข้าว มันก็วนเวียนแค่นี้นะคะพี่น้อง เออ บัดนี้ มันก็เลยมีเงินมาจากตรงนั้นที่สิไปเที่ยว เออ ตอนไปเที่ยวคนเขาก็ ก็อยากใช้ชีวิต อยากใช้เงินให้เต็มที่เงินใน limit นะคะบ่แม่นว่าสิไปใช้ฟุ่มเฟือยบ่ได้เดะ limit ต้องมีการที่สิไปเที่ยวเมืองไทย อืม สองแสนสามแสนก็ว่าไปนะคะ แต่ต้องไป แล้วก็เราก็อยากพักผ่อน อยากซื้อความสุขให้กับของ มีเวลาแค่เดือนเดียวแค่นั้นนะคะพี่น้อง อืม นั่นล่ะ บัดนี้ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นหยังจั่งว่า มีคำถามนี้เกิดขึ้นนะคะพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนี้แมวก็อยากมาไขความกระจ่างให้พี่ๆบางคนที่บ่ทันได้รู้เนาะคะพี่น้อง เออ ถ้าเจ้าได้สาย ได้ได้ฝอนะคะ หรือมีได้มาทำงานหรือ อ่า ได้มาอยู่เมืองนอกนะคะ เจ้าก็สิต้องเข้าระบบเดียวกันกับคนที่มาอยู่เมืองนอกคือกันนะคะพี่น้อง การซื้อแบรนด์เนม หรือการซื้อสร้อยซื้อเพชรซื้อโน่นซื้อนี่ มันเป็นเรื่องปกติของคนอยู่เมืองนอกค่ะพี่น้อง เออ บ่แม่นว่าสิอีโก้สูงเหนือจากคนไทยทั่วไปอยู่เมืองไทยหรือจากเพื่อนๆที่มาอยู่เมืองนอกนำกัน บ่แม่นว่าคุณสิมีโน่นมีนี่ อ่า แล้วสิยกระดับเจ้าของให้ ให้ข่มคน อ่า ที่มาอยู่เมืองนอกนำกัน หรืออยู่เมืองไทยนำกันนะคะ เพราะว่าให้คิดซะว่าเรามาทำงาน เราหาเงินได้ เฮา เฮาเจ้าข้อยก็สามารถซื้อได้นะคะ แบรนด์นอกแบรนด์เนมสร้อยแหวนเพชรพลอยนะคะพี่น้อง มันอยู่ที่ความชอบความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะคะพี่น้องว่าเขาสิซื้อบ่นะคะ บางคนก็เข้าใจเพิ่น เพิ่นนิยมชมชอบใน ในของแบบนี้นะคะ เพิ่นก็ซื้อแล้วก็สะสมนะคะพี่น้อง แต่ในตัวแมวเองแมวก็มีก็ได้บ่มีก็ได้ เออ เป็นแบบธรรมดา เออ อยากซื้อ อ่า ให้ลูกให้ผัวจั่งซี้ก็ ก็ซื้อได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่บางเทื่อแบบเหมือนมันความหมู่นี้มันเต็มอิ่มในตัว บางเทื่อก็ซื้อให้เจ้าของอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ บ่ถึงขนาดว่าสิไปเล่นของแพงนะคะพี่น้อง เออ จั่งมาดามจั่งเมียฝรั่งบางท่านนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างมาเนาะ เป็นนักสะสม นักช็อป นักซื้อ อันนั้นคือเพิ่นมีรายได้หรือเพิ่นสามารถหาเงิน ไปซื้อตรงนั้นได้เพื่อสะสมนะคะพี่น้อง หรือเพื่อใช้แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะบางบางคนนะคะพี่น้อง แต่ในกรณีบางคนไปเช่าก็มีนะคะ มันสิมีอ่ากระเป๋าแบรนด์เนม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีหลายค่ะที่ที่คนที่เขามีแล้วก็เขาก็สิมามีกลุ่มแล้วก็ให้ให้คนไปเช่ามาถือนะคะ พี่น้องถือห้อยออนต้อนจั่งแมวอยากใส่จั่งซี้แมวก็ไปติ๊กนะว่าจำเท่าใดมื้อนี้เท่านั้นเท่านี้จักมื้อเช่ามามาห้อยแขนไปงานวัดมื้อหนึ่งจั่งซี้มันก็มีนะคะ พี่น้องอ่าถ้าเราศึกษาหาข้อมูลอีหลีมันสิมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ เออถ้าเราสนใจจั่งซี้นะคะพี่น้อง นี่ล่ะ ถ้าเป็นนักชอบนักสะสมก็ต้องศึกษาข้อมูล ว่าเจ้าหอบไปหันมานี่ได้บ่มโน่นนั่นนี่นะคะ พี่น้อง มันมีกฎระเบียบนะคะอย่างอ่าข่าวที่ที่เร็วๆเนี่ยเห็นเห็นเห็นอยู่อ่าโดนปรับไปห้าหมื่นนะคะ เออ นี่ล่ะก็เป็นอุทาหรณ์การไปไสมาไสอย่าไปโทษอ่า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 สรรพากรเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นมีประกาศให้แล้วนะคะ ถ้าเราศึกษาข้อมูลดีๆเราก็ก็สิรู้ว่ากฎระเบียบเพิ่นเป็นแบบใดนะคะ พี่น้อง เออบ่แม่นว่าประชดประชันเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้คือว่าบ่แม่นว่าอุ้ยถ้าไปเมืองไทยแต่งตัวเป็นยาจกไปมันจั่งสิบ่ถูกตรวจบ่แม่นนะคะ ถ้าเราใส่เราใช้ในความพอดีนะคะพี่น้องบ่เป็นจุดสนใจของอ่าสรรพากรเพิ่นนะคะ พี่น้อง มันก็สิบ่เฮ็ดให้เพิ่นเอิ้นเราไปได้ดอกค่ะพี่น้องถ้าเราถือไปเท่าใดเท่าใดตามงบเท่านั้นเท่านี้เพิ่นก็มี limit มีข้อกำหนดอยู่นะคะพี่น้องอ่าทุกสนามบินมีนะคะพี่น้องมันก็เราก็ศึกษาเบิ่งข้อมูลเพิ่นดีๆนะคะก่อนสิหอบไปครบชุดครบ <laughs> นะคะพี่น้องนี่ล่ะมื้อนี้แมวกะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ เกี่ยวกับคำว่า มาอยู่เมืองนอกอ่ายังต้องทำงานได้ผัวฝรั่งยังต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ตีนะคะ พี่น้องนี่ล่ะก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะสำหรับส่วนแรงงานจั่งแมวเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีดอกอีกอกอีโก <laughs> มีแต่โลโซนี่ค่ะพี่น้องไปไสก็บ่ต้องระวังอ่าซื้อเสื้อแพงมากก็ย้านแต่เปื้อนแต่ดำถือกระเป๋ามากก็ย้านแต่ไปขูดไปขีดนะคะ ใส่กระโปรงกระโปรงเสื้อผ้าหน้าแพรก็ย้านแต่มันเปื้อนเพราะหยังคือมันระวังไปไสมาไสทำอ่านั่งสิยืนสิไปฝนตกแดดออกมันก็ต้องระวัง เพราะว่าหยังมันแพงนะคะ พี่น้องมันก็เฮ็ดให้เราใช้ชีวิตลำบากนะคะ สู่แบบลุยๆไปๆแบบเราน่ะสบายใจกว่าอยู่แบบสบายๆชิลๆค่ะพี่น้อง โอเคนะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะคะ พี่น้องสำหรับพี่ๆน้องๆมีความเห็นแตกต่างจังใดก็คอมเมนต์ไว้นะคะ พี่น้องแมวก็สิได้อ่านแล้วก็บางท่านเข้ามารับชมก็สิได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและกันนะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ